นี่ครับแล้วเราบอก แล้วเขาจะมาเติมอยู่ที่ทุ่งหลังเลย นี่ขาวเลยแล้วเราข้างในเลย เดี๋ยวจะเอาให้
อันนี้นะคะก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่ปู่เจิมนะคะ ก็เอ่อเป็นเลขทะเบียนแปดสี่หกหนึ่งนะคะมาจากกาฬสินธุ์บ่ค่ะคันนี้ โอ้ มองเดียวมองเดียวกันเนาะเจ้าอยู่ไส
อยู่คำม่วงครับ
อยู่คำม่วงโอ้อยู่ใกล้ๆกันโชคดีบางวันที่แล้ว
ก็ได้อยู่ครับบ่ได้หลาย
ไปได้หลายบ่ว่าให้ฟังเนี่ย
บ่ แต่สองสามหมื่นนี่นะครับ
โอ้ยได้หลายเติบอยู่ค่ะ
ครับ
ได้ตัวเลขมาจากไสเนาะ
บ่เท่าไรดอก ครับเบิ่งจากของเพิ่นเนี่ยมันเป็นมันเป็น
ฮะ แสดงว่าเบิ้งของปูตลอดมันบ่
แม่นครับ มันเป็นเบิ่งเป็นมันบางคนก็เบิ่งเป็นหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็เบิ่งเป็นมาเป็นห้าสามจังซี่แหม
โอ้ เนาะ ตั้งคนตั้งตีเนาะค่ะตัวเลขเนาะ
ครับผมครับครับก็แล้วแต่ดวงคนคือว่านั่นแหละ
อืมจ้ะเจ้าของตีถือมันบ่
ครับ แม่นครับ
<laughs> จะตีตัวไหน
กัดตีตัวเพิ่นเขียนอันโต้กันนั้นเป็นห้าสามนี่ครับ
โอ้ห้าสามมันบ่
ครับผม
โอ้อันมาจากเทื่อแล้วค่ะสำนักสงฆ์เฮา
นี่เทื่อที่สามแล้วครับเนี่ย
เทื่อที่สาม
ครับผม
แล้วโชคดีจากเทื่อละ
กับประมาณสองเทื่อนี่แหละครับ
โอ้โชคดีสองครั้งแล้วใช่ไหมนะคะ
ครับครับ ครับ
อยู่ไสนี่ครับ
อยู่คำม่วงครับ
อ๋อขมอใกล้ๆกัน
โอ้เนาะใกล้ๆกันก็เฮาอืม
ใกล้ๆบ้านเฮาเลย
อยู่ตำบลนาท่านนี่แหละคำม่วงพากันลัดขึ้นมา
งวดนี้เด้ จากจากที่เหลียวเบิ้งอัครยันต์ของเจ้าไหม
ว่าครับ
เจ้าเบิ้งไหมที่เราเบิ้งอันที่เพิ่น
เป็นยังไง แต่ยังว่าท่านได้อันนั้นอยู่ท่านได้เบิ่งอยู่
ป้าไปเบิ้งน้ำเดียว
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเซ็นบ่คือกันเด้
บ่
แม่นอยู่
ไม่ของผมเป็น
อ๋อใช่ไง
ไอ้ไอ้นี่อันนี้จะเป็นวงกลมคันนู้นก็เป็นวงกลม
ใช่ ใช่
อ๋อ
มันบ่คือกันครับ
อ๋อครับ
อ่า
ส่วนมากสิเบิ่งลายเซ็นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ครับบ่จากลายเซ็นเพิ่นนั่น
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็ตีจากอัครยันต์พร้อมแล้วก็ไปเบิ้งลายเซ็นอีกเทื่อนึง
ครับครับแม่น
คือเฮาต้องเบิ้งแบบใส่กันนะนะบางครั้ง
ครับ ครับ
คล้ายๆกับในความรู้สึกเนาะคนที่ซื้อตัวนี้ซะก่อนเราจังไปออกตัวนั้นมันจังแปลออกอะนะ
ครับ แม่นแม่นครับ
ป้าไปไปซ่องเบิ้งกันดูแท้เฮาให้เจ้าของรถไปเบิ้งกันดู
แล้วให้เจ้าของเพิ่นไปเบิ่งนะคะเผื่อมีโชคมีลาภค่ะ
ว่าสิตัวใดเนาะ เฮาก็ตีเองของเฮาเฮาก็มโนไปได้อค่ะพี่น้อง
เจ้าของงานแบบเจ้าของรถเพิ่นเห็นอีกขั้นหนึ่งน่ะ
อันนี้ก็หลายคนหลายตีหลายมโนไปแต่ว่าเฮาก็อยากให้ถึกเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขนี่ ค่ะ
อยากให้มีดวงมีโชคทุกคนนะคะ เอาเบิ้งกันดู ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะก็เป็นอักขระยันต์นะคะเลขทะเบียนรถอะไรนะ
แปดสี่หกหนึ่งครับ
แปดสี่หกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีในงวดที่แล้วนะคะ
ค่ะงวดนี้ก็คือเจ้าของรถนะคะ
เบิ้งค่อยสิเบิ้งว่าเป็นเลขใด
เห็นเป็นตัวไหนคะ ค่ะ
นี่จะเป็นเป็นเลขที่ตกมองอีกตัวเดียวเนาะมองเดียวคิดว่าว่า
อ๋อ
จ้ะสอง
ค่ะ
บอก
แม่นครับเป็นสองหกมั้ง
สอง
แปด
สองหก
ครับ
แปดหกก็ได้
แปดหกก็ได้สองหกก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันลงมานี่เนาะอันนี้ก็เป็นเลขสองเนาะ
แม่นครับ แม่น
ตรงนี้นะครับที่พี่เจ้าของรถเขาบอกนะฮะ
แปดหกค่ะ
ก็แปดหกหรือสองหก
จ้าหรือสองหก
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับแม่นสองหก
ก็ได้เนอะ
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ
แม่นครับครับ
ที่เจ๊ตังเอ่อเอ่อเจ้าของรถบอกว่าตรงนี้ใช่ไหมคะ
แม่นครับ
ใช่แปดหกก็ได้
อันนี้ก็มีเลขหก
ค่ะ
แม่น
อันนี้เป็นเลขสองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เป็นแปดอย่างสี่เป็นบอ
ครับเป็นแปดก็ได้
สองแปดหกเนาะ
อ๋อ ตัวเดิมเนาะ
แต่ว่าแปดแปดก็สิว่า <laughs> แปดก็สิ
แปด
<laughs>
ว่าคือเป็นไหนสิเป็นคือสองมากกว่าครับแม่นเนาะครับ
เออค่ะค่ะแมนแมนแมน
อืม เนาะ
แม่นครับ
เออเป็นสอง
เป็นสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้กับสองได้เนี่ย
สองแม่นครับ
ค่ะ
เนาะ
แม่น
นะคะท่านผู้ชม
ทะเบียนนี้ออกกี่ครั้งแล้วพี่
ค่ะเดี๋ยวให้แฟนคลับดูนะคะดูไปด้วยกันค่ะ
ก็ออกแต่ตัวอันนั้นมัน
จักเทือครับ
หกสี่มันหันก็ออกหกแปดมันซับกันอยู่ไหม
เอาชอบกันเหรอ
อืมนะคะ
แปดหกก็มีอยู่หันก็ได้
อ๋อครับ
ครับมันซับกันอยู่นี่แหละก็ออกเรื่อยอยู่
อืม
ตัวนี้เหรอคะข้างบน แปดนะแปดเหรอคะ
แต่ว่า
ที่เจ้าของรถก็บอกว่าทะเบียนก็ออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ
ตัวใต้เนี่ยจะเป็นหกมากกว่าเนาะ
แปดหกเนาะ
ทะเบียนรถพี่เขา
แม่นตัวนี้เป็นหกมากกว่า
ชัดอันนี้ชัดมากว่าเลยเออ
ก็จะเป็นหก
ข้างข้างบนจะเป็นเลขแปดนะ
ชัดมาก นี่นะคะ
เอ้ยเอ๊ะข้างล่างนะเป็นเลขแปด
อืม
แม่น
แล้วก็เลขหกชัด
ค่ะ
แม่น
ข้างบนนี่หกแปดนะคะ
อันนี้อันเนี้ยอันนี้เป็นเลขแปด
ก็ฝาก อืม
อันนี้เป็นเลขหก
มันก็ว่าแน่นอนดอกทุกมื้อ
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ
ออกที่ตัวเก่าสามเทื่อ
แม่นค่ะ
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันน่าจะเป็นเลขสองไหม
อืม
ครับแม่นอยู่
เนาะ อันนี้ก็หก
ครับ
อันนี้ก็คือดูจากสายตาตัวเองนะคะท่านผู้ชม
แม่นแม่นครับก็คิดว่า
ที่แน่ๆนะคะเจ๊ตังมองเห็นเลขแปด
แต่ว่าแปดนี่หลายอยู่นะ
ค่ะ
เลขหก
หกหกก็มีนะหกก็หลายคือกัน
ใช่แปดกับหกเนาะ
แล้วก็มีเลขสอง
นี่สองก็หลายคือกันสองก็
ค่ะ
ค่ะ
มีหลาย
ค่ะ
ที่แน่ๆคือแปดหกสองนี่มาอยู่ตัวเดิมน่าจะมาเนาะ
ครับก็อาจจะเป็นหกสองหรือแปดหกสองนี่ก็เป็นได้
ตัวเดิมน่าจะมา
ค่ะค่ะ
กลับกันค่อยกันเนาะ
อันนี้ก็สองตัวนี้เนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
แม่น
แม่นค่ะแม่น
กลับกันค่อยกันนะ
ข้างบนก็อาจจะเป็นหกก็ได้
แต่ว่าอัน
หรือเป็นแปดก็ได้
ของคุณลุงนี่เห็นชัดเนาะค่ะ
แต่ว่า
แม่น
ตัวเลขชัด
ค่อยมักอยู่เด้อ
แม่น
บาง
แปดสองแม่สองตัวแม่
บางคนปูคนเติมมันจะมองบ่เห็นบ่เห็นเป็นตัวเลขด้วยนะ
โอ้
ของเจ้านี่ชัดเลยนี่
อันนี้ชัดค่ะเห็นเป็นเลข
เพราะว่าเรา
ชัด
แปด
เป็นตัวใหญ่
มาก
เลขหก
พร้อมเนาะมันเป็นตัว
ใช่ค่ะจ้า
อืม
ตัวใหญ่ไหม
กระฝากอัน อันแฟนคลับพิจารณญาณไปด้วยกันนะคะ
แต่ว่าค่อยว่าอันเลขแปดสองน่าจะมาเนาะของเจ้านี่
คือคืออยู่ครับ
ค่อยมักอยู่ได้แปดสองเจ้าเบิ่งดีๆเด้อ
หัว
เคยถูกไปจังงวดแล้ว
เป็นแปดสอง
เมื่อวานนี่ไปเห็นอยู่
คะลุง
สองครับ
ไอ
สองงวดแล้วบอกคะได้จากใครนะคะ
ครับ ก็ได้ส่วนมากได้จากลายเส้นของคนนี้แหละครับ
อ๋อแม่ปูเขาเนี่ยบอกคะอ๋อสองงวดค่ะจูบันนี้ก็สิเป็นงวดที่สามแล้วเนาะค่ะบัดนี้
ครับผม ครับครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะคุณลุงร่ำรวยร่ำรวยรวยนะคะ
วันนี้ก็มากับน้องเจดแล้วก็เจวานะคะท่านผู้ชม
นี่ครับพี่
ครับ
ค่ะ
มาจากเทื่อครับนี่
เที่ยวที่สามมานี่
โอที่สามอ๋อ
ครับ
อ๋อเทือที่สอง
ฝากติดตามช่องน้อง
ขอให้มี
ค่ะ
เจด channel ด้วยนะคะ
โชคมีลาภนะครับเด้อ ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะที่ให้ทาย
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณ
แล้วก็
ครับครับ
ค่ะที่หายใจแบ่ง
ให้แบ่งปันกับ
ครับ
ปัน
แฟนคลับโชคลาภ
ผม
ค่ะ
ช่องเจ๊ตัง
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ช่องเจวาแล้วก็ช่องเออเจด เจษดา channel
โอ้เจ๊ตังก็ติดตามนี่หรอครับ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ครับ
ค่ะติดตามเจ๊วาหน่อย
ทักในเด้อไปไสกะ
ครับครับผมครับครับ
นะคะเจ๊วา Channel ค่ะ
มีหยังกับคอมเมนต์ในเด้อถ้าว่าอันแบบว่า
ครับ
เอา
ถ้าไปตรงไหนตรงไหนถ้าอยากให้ไปอะไรประมาณเนี้ยให้คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยเด้อ
ไปครับครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ลำลำรวยๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเจ๊ตังก็ได้ถ่ายภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะเผื่อใครจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์ได้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ นะคะท่านผู้ชมนะคะก็คันนี้นะคะคันนี้ก็มาจากกาฬสินธุ์อำเภอคำม่วงนะคะ เลขทะเบียนรถก็แปดสี่หกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามขอให้ทุกท่านมีดวงมีโชคนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ เจ๊ตังอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าก่อนที่เอ่อใครจะเข้ามานะคะอย่าลืมนะคะมาขอพร พ่อปู่แม่ย่านะคะ ขอพรพ่อปู่แม่ย่านะคะตรงประตูทางเข้านะคะ พ่อปู่กับแม่ย่านะคะขอพรขอโชคขอลาภได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีดวงมีโชคเฮงๆรวยๆนะคะจะเข้าไปข้างในกันนะคะ วันนี้ก็มีรถมาเยอะมากเลยนะ โอ้มันคือเย็นใช่ปะ มาเจดทำอะไร มามาเข้ามาถ่ายข้างในก่อน เข้าไปข้างในก่อนนะคะ อืม ไม่เป็นไรตอนสำคัญเป็น เอาเจ้าบ่า เชิญค่ะ โอ้บ่ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพปริว
นี้ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรับถวาย จตุปัจจัย และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ รับแล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุขความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติมิตรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ถ้ามีทุกข์ ให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาเป็นอย่างนี้